มาดูนะครับคลิปที่สองนะฮะ ก็จะเป็นพุธพฤหัสศุกร์นะครับ ก็ของป .ห้า นะมาดูฮะอันนี้จะเป็นเส้นตั้งฉากและเส้นขนานสองนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้ก็ให้นักเรียนระบุสามารถระบุเส้นตรงที่มีคู่ขนานกันโดยพิจารณาจากระหว่าง ระยะห่างระหว่างเส้นตรงนะครับแล้วก็สาระสำคัญก็เส้นตรงสองเส้น ที่อยู่บนระนาบเดียวกันจะมีจะขนานกันก็ต่อเมื่อมีระยะห่างเท่ากันเสมออันนี้คือกฎของเส้นเส้นขนานอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องซีเรียสเลย มันคือกฎกฎของเส้นขนานนะครับ นะครับมันคือกฎของเส้นขนานเนี่ยมันจะต้องขนานกันไปมีระยะห่างเท่ากันเสมอนะครับ อ่ามาดู นะครับการวัดระยะห่างนักเรียนจำไว้นะครับ จุดระยะห่างนะครับจุดระยะห่างนะครับถ้าเขาถามว่า จุดคอกับจุดงอห่างกันเท่าไหร่นักเรียนก็เอาไม้บรรทัดวัดเลย นะครับวัดเลย นักเรียนเอาไม้บรรทัดวัดเลยครับ นักเรียนเอาไม้บรรทัดวัดเลยนะครับ เอาด้านเซนติเมตรนะครับ ด้านเซนจะมีตัวคำว่า ซี เอ็ม นะครับนักเรียนวัดเลย อยู่ตรงจุดครับเห็นไหม นะครับอยู่ตรงจุดนะครับ อย่างเงี้ยครับจุดจุดคอกับจุด จุดคอกับจุด งอห่างกันอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ วัดอย่างนี้เลย ต่อไป จุดคอกับจุดจอห่างกันเจ็ดเซนติเมตร จุด คอกับจุดชอชิงห่างกัน เจ็ดจุดห้า นะครับ และ จุดคอกับจุดชอช้างห่างกันเก้าเซนติเมตร นะครับถ้าเขาถามว่าจุดคออยู่ห่างระหว่างอยู่ห่าง ระหว่าง คำว่าอยู่ห่างระหว่างหมายความว่า อยู่ห่างระหว่างหรือห่างจุดนี้ มาถึงจุดนี้ครับอยู่ห่างระหว่างนะครับจุดนี้กับจุดเส้นเนี้ย จุดคออยู่ห่างระหว่างกอเส้นตรงกอขอเท่าไหร่ถ้าโจทย์ถามอย่างนี้ว่า จุดตรงเออขออภัยครับจุดคออยู่ห่าง ระหว่างเส้นตรงกอขอ เป็นระยะทางเท่าไหร่ให้นักเรียนตอบว่ายังไงครับ บางคนสับสนครับบางคนงง นะครับนะครับจุดคอก็คือจุดนี้ครับครูขออนุญาตเทียบให้เห็น นิดนึง ครูขออนุญาตใช้ปากกาแดงลากมาให้ดูนะฮะ จุดคอ คือเส้นที่มีระยะห่างประมาณนี้ นะครับเส้นปะนี่เลยนะครับ จุดคออยู่ห่างระหว่างเส้นตรง กขอ นี่ครับเส้นตรงกขอมันอยู่นี่ นะครับ ครูทำเป็นเส้นปะให้เห็นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับเขาถามว่าจุดนี้อยู่ห่างระหว่างจุดเนี้ยกขอเท่าไหร่ นี่วัดยังไงครับให้เรียนวัดเส้นจุดตั้งฉากครับ ให้นักเรียนวิเคราะห์จากจุดตั้งฉากก็คือจุดคอควาย กับจุดจอจานเห็นไหมครับเพราะมันเป็นเส้นตั้งฉาก ที่ครูติ๊กถูกเนี่ยมันเป็นเส้นตั้งฉากเพราะฉะนั้นให้เรียนเทียบระหว่างจุดคอกับจุดจอนะครับนักเรียนจะรู้ว่า มันห่างกันเท่าไหร่เพราะมันคือสูตรของเส้นขนานครับว่าเส้นขนานสองเส้นจะต้องมีระยะห่างจุดตัดระหว่างจุดเท่ากันเสมอ ห่างเจ็ดเซนติเมตรตอบแค่นี้ครับ จบเห็นไหมครับ ง่ายๆเลย หมายความว่าเนี่ยครับจุดคอกับจุดจอจานจุดคออยู่ห่างระหว่างจุดกอไก่เส้นตรงกอไก่กับขอไข่ ที่เจ็ดเซนติเมตรเห็นไหมครับตอบอย่างเงี้ยจบเลยเพราะมันคือกฎกติกาของเส้นขนานครับเส้นขนานคือจุด ลากเส้นของมันจะต้องเท่ากันเสมอเนี่ยครับชี้ให้ดูเห็นเห็นชัดๆเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยคือเส้นขนาน เมื่อจุดนี้เส้นจุดตัดลากมาจุดถึงจุดเส้นหนึ่งนะครับทำให้เกิดเป็นมุมฉาก นี่อีกเส้นหนึ่งทำให้เกิดมุมฉากเข้าสู่ที่ว่า เส้นขนานจะต้องมีระยะห่างระหว่างเส้นเท่ากันเสมอ คือเส้นภายในนั่นเอง เส้นภายในนี้จะต้องมีระยะห่างเท่ากัน เสมอมันถึงจะเป็นเส้นขนาน อ่านี่แนวนอนนี่แนวตั้งก็ได้นะครับแนวตั้งมันก็ต้องเท่ากันเสมอเมื่อลากมาแล้ว ทำให้เกิดเป็นมุมฉากเห็นไหมครับก็จะต้องเท่ากันเท่านั้นนะครับแต่ถ้ากรณีอย่างเงี้ย เบี้ยวนะ อย่างเงี้ยนะครับ เบี้ยวเห็นไหมต่อให้มันลากตั้งฉากกันยังไงก็ตามแต่ถ้ามันเบี้ยว จุดระยะห่าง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 สองเส้นนี้ไม่เท่ากันมันก็ไม่เป็นเส้นขนานเห็นไหมครับต่อให้ลากมาให้ตรงเป็นมุมฉาก แต่ระยะห่างสองเส้นนี้มันไม่เท่ากัน เป็นมุมฉากได้ไหมเอ้ยเป็นเส้นขนานได้ไหมไม่ได้นะครับเป็นเส้นขนานกันไม่ได้ ที่เทียบให้เห็นชัดๆเลย อ่าต่อไป มาดูอีกเรื่องหนึ่งฮะอีกแผนหนึ่งเป็นเขาบอกเส้นตัดขวางเส้นตัดขวางเกิดจากอะไรครับเกิดจากเนี่ย มันลากอย่างนี้เลยครูขออนุญาตใช้สีแดงลากเส้นนี้ เส้นตัดฝางลากนี้โอ้ย ลากนี้นี่เส้นตัดฝาง ลากตรงๆก็เส้นตัดฝางเห็นไหมครับ ลากเฉียงแนวนี้ก็เส้นตัดฝางเห็นไหมครับเนี่ยคือเรียกเส้นตัดฝางจะทำให้เกิด มุม เกิดมุม เกิดมุมเกิดมุมเกิดมุมนะเดี๋ยวจะมีคำว่ามุมนอกมุมในมุมข้างมุมข้างเดียวกันบนระนาบเดียวกันอย่างเงี้ย เห็นไหมครับทำให้เกิดมุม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  ถ้านับรวมกันแล้วจะทำให้เกิดมุมครับเส้นตัดฝางหนึ่งเส้นทำให้เกิดมุมกี่มุมครับ แปดมุมมาดูกัน ว่าจริงไหม มันจะทำให้เกิดเนี่ยครับมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นิดนึงนักเรียนสามารถระบุเส้นตัดขวางและมุมที่อยู่บนเห็นไหมครับมุม ที่อยู่บน ข้างเดียวกัน ของ เส้นตัดขวาง อ่านี่หนึ่งหนึ่งประโยคนะ และ มุมอีกมุมหนึ่งที่อยู่คนละข้าง ของเส้นตัดขวางได้เอาแหละนะไอ้แผนเนี้ยนักเรียนจะต้องระบุ มุม ซึ่งมีแปดมุมมุมหนึ่งที่อยู่บนมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางกับมุมที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางได้อันนี้คือจุดประสงค์ที่ต้องรู้ นะครับเขาบอกเส้นสาระสำคัญเส้นตัดขวางเป็นเส้นตรงที่ตัดเส้น ตรงตั้งแต่สองเส้นขึ้นไป ซึ่งอยู่บนระนาบเดียวกันนั่นหมายความว่าอยู่ในแนวขนานเดียวกันอย่างนี้ตัด ตัด นี่ตัดเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นตัดฝาตัวเนี้ยเนี่ยเส้นตัดฝาที่คุณใส่หัวลูกศรเป็นเส้นตรงเนี่ย นะครับเส้นนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นตัดขวาง จะทำให้เกิดมุม แปดมุมเห็นไหมอย่างที่ครูบอกไหมเกิดแปดมุมตรงไหนดู หนึ่ง สอง สาม สี่ นะส่วนตรงนี้ ห้า ตรงนี้ หก ตรงนี้ เจ็ด ตรงนี้ แปดเห็นไหมครับทำให้เกิดแปดมุม ที่ทับ ไม่ทับซ้อนกันด้วยดูไม่ทับซ้อนกันได้หนึ่ง สองสามสี่ไม่ทับกันห้าหกเจ็ดแปดไม่ทับกัน นะครับ เส้นตัดขวางจะแบ่งเป็นมุมสองข้างมุมที่อยู่ข้างบนเดียวกันมุมที่อยู่ข้างบนเดียวกันเนี่ยมุมที่อยู่ข้างบนเดียวกันเนี่ยคือโค้งนี้เลย บนที่อยู่บนข้างเดียวกัน เห็นไหมครับ และเส้นตัดขวางจะมีมุมอยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางมาดูครับว่าเป็นยังไง เส้นตรง สี ฟ้าเนี่ยนะ เขาเรียกว่าเส้นตัดขวางครูตั้งชื่อว่าไอ้หนึ่งเส้นตรง ไอ้เส้นตัดขวางหนึ่งสอง เส้นตรงตัดขวางหนึ่งสองนะครับ ตัด เส้นตั้งแต่สองเส้นขึ้นไปหนึ่งเส้น สองเส้นตัดนะสองเส้นนะซึ่งอยู่บนระนาบเดียวกันเรียกว่าเส้นตัดขวางเนี่ยที่อยู่บนระนาบเดียวกันตัดขึ้นไปเลยระนาบเดียวกันแน่นอน อ่ามาดู นี่ เส้นตรงคู่หนึ่ง มีเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นตัดขวางทำให้เกิดมุมแปดมุมไม่ทับซ้อนกัน มาดู คิว อาร์ เส้นตัดขวาง คิว อาร์ คือเส้นสีชมพู นักเรียนเห็นไหม นะครับ เส้นตัดขวาง คิว อาร์ ตัดขวางไปเลย เป็นเส้นตัดขวาง เอ็ม เอ็น ฮะมันตัดขวาง เอ็ม เอ็น จริง ตัดขวางเส้นตรง โอ พี จริง ที่จุดตัด A กับ B นี่คือจุดตัด A จุดตัด B นะครับ ตามลำดับมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางได้แก่มุมหนึ่ง สีฟ้าในหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ามาดูครับโดย มุมที่หนึ่ง สี่ ห้าและแปดเป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง บนข้างเดียวกันคือบนเนี่ยครับเนี่ยครับแนวระนาบนี้เลยเนี่ย เนี่ยคือบนข้างเดียวกันเนี่ย เนี่ยบน ข้างเดียวกัน ต่อไป สอง สาม หก เจ็ดเป็นมุมตัดขวางที่อยู่กันคนละเส้นของเส้นตัดขวางนี่ครับ สอง สาม หก เจ็ดเนี่ยครับเส้นนี้อยู่กันคนละอะไรฮะ เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง นะครับนี่ครับก็เป็นมุมที่อยู่เส้นเดียวกันเนี่ยคือฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งก็สี่มุมฝั่งนี้ฝั่งมุมก็อีกสี่มุมนะครับ เพราะฉะนั้นมุมหนึ่ง สี่ ห้าและแปดกับสอง สาม หกและเจ็ดเป็นมุมที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางเราจึงเรียกมันว่ามุมคนละข้าง เพราะมันอยู่กันคนละข้างจริงไหมหนึ่งกับสี่อยู่คนละข้างสองกับสามจริง ห้ากับแปดเป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามกับหกกับเจ็ดเห็นไหมครับจริงเราจึงเรียกว่าเป็นมุมคนละข้างของเส้นตัด ขวางนะจ๊ะจำให้แม่น โอเคมีแค่นี้ นะครับทีนี้งาน มาดูงานต่อเลย นะครับ อันนี้สอนไปแล้วนะครับ หกจุดสอง ให้เขียนลากเส้นตั้งฉากทำได้เลย หน้าสามหกไม่ต้องอธิบาย ส่วนหน้าสามเจ็ดเขาบอกว่าอะไร ตรวจสอบเส้นตรงรังสีส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ว่าตั้งฉากกันหรือไม่เพราะเหตุใดถ้าตั้งฉากกันให้เขียนสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉาก ถ้าตั้งฉากกันให้เขียนสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉาก ฮะดูดิ เอฟ อี เส้นตรง F E กับเส้นตรง ซี ดี นะครับ ตั้งฉากไหมไม่ตั้งฉาก เพราะ เส้นตรง นี่ก็ได้เส้นตรง เอฟ อี ไม่ ตั้งฉาก กับ เส้นตรง ซี ดี นี่ตอบอย่างนี้ ต่อไป เส้นตรง M O กับเส้นตรง I K ทำไมครับตั้งฉากกันเส้น M O เส้นตรง ตั้งฉากกับ I K โดย ตัดกัน ที่จุด R เห็นไหมครับโดยลากเส้นตัดกันที่จุด R จุด R คือตัวนี้เห็นไหมครับ ต่อไปข้อสามไม่ตั้งฉาก ก็ตอบไปข้อหนึ่งข้อสี่ตั้งฉากก็ตัดต่อไปข้อสองส่วนข้อห้าดูเอาเองว่าตั้งฉากหรือไม่นะครับ ส่วน หกจุดสาม เขาบอกว่า เขียนส่วนของเส้นตรงแสดงระยะ ห่างระหว่างจุดกับเส้นตรงที่กำหนด พร้อมวัด ระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรงนั้น อ่า จุดวัดก็ครับก็ลากเส้นไปให้ตั้งฉากนะครับ ลากเส้นไปให้ตั้งฉากนักเรียนดูก่อนมุมว่าเส้นตั้งฉากตรงไหนแล้วก็วัดว่าระยะห่างเท่าไหร่ ส่วนข้อสองก็เหมือนกันครับใช้ไม้โปรครับลากเส้น โดยต้องให้ได้เก้าสิบองศานะครับ จะตั้งฉากได้ต้องเส้นเก้าสิบองศาเท่านั้นนะครับนี่ก็ต้องเก้าสิบนะครับใช้ไม้โปรวัดนะครับ หลังจากนั้นครับ เติมคำตอบ ลงไปในช่องถูก จุด C กับเส้นตรง เอ บี มีระยะห่างกี่เซน นะครับก็วัดจุด C กับเส้นตรง ให้ตั้งฉาก นะครับจุด D ก็จะตั้งฉากนะครับ ดูว่าห่างกันกี่เซน ระหว่างจุดระยะห่างระหว่างจุด C กับ เอ บี และจุด D B เท่ากันไหมถ้าเท่ากันก็ติ๊กถูกเท่ากันถ้าไม่เท่ากันติ๊กก็ไม่เท่ากันแต่อย่างข้อหนึ่งเนี่ยเท่าแน่ข้อสองเนี่ยไม่น่าเท่าอ่ะ เพราะมันไม่ใช่เส้นขนาน ตอบได้เลยเนี่ย จบไหม จบนะครับ อ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ทำจนถึงหน้าสามสิบแปดนะครับทำจนถึงหน้าสามสิบแปดนะสามหกถึงสามเจ็ดสามแปดพอ นะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ